จ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะเมื่อกี้คลิปมันหลุดไปอะพี่นะสงสัยเวลามันไม่ได้อันนี้ต่อกันเลยนะจ๊ะพี่องค์ที่2นะเวสสุวรรณองค์ที่2นะพี่นะจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่เลยนี่ จับเข่านี่พี่หลวงปู่ฝุ่นพี่นะจำไม่ผิดนะจำผิดต้องขออภัยจ้ะ600จ้ะพี่นี่จ้าโร่จ้ะพี่นี่ เหรียญโร่จ้ะพี่เหรียญโล่หลวงปู่ดูนะคะพี่พระพรหมหลวงปู่ดูนะจะ600มีรอยจานสวยงามนะคะพี่อักขระชัดเจน600ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่หนุมานจับหลักนะจ๊ะพี่เก่าเดิมๆอย่างนี้เลย EP นี้ลดลงมานะคะพี่600เท่านั้นนี่หมากทุยหมากทุยพี่วัดหนังพี่หลวงปู่เอี่ยมพี่นี่รักเดิมๆเลย600นะจ๊ะพี่600ลกช้างจ้ะพี่จ๋าลกช้างพี่ติดตามนัดนะสองคลิปนะวันนี้สองคลิปเลยนะคลิปมันตัดไม่พอรู้เป็นเพราะอะไรมีสองคลิปนะพี่นะติดตามให้ดีๆเลยมีสองคลิปนี่จ้ะพี่จ๋าลกช้างนะพี่นะนี่ลกช้าง600เท่านั้นวันนี้เอามาลดเลยนะจ๊ะพี่หลวงพ่อฮกจ้าหลวงพ่อฮกนะคะพี่ค่ะ นี่พระทางใต้นะพี่นะนี่หลวงพ่อฮกนะพระทางใต้ พวกลกช้างพวกนี้นะคะพี่มีพี่ลูกค้าท่านบอกว่าพวกนี้เป็นของทนสิทธิ์นะคะพี่ทนสิทธิ์คือมีพุทธคุณในตัวนะพี่เนาะอย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์ลกช้างอาจารย์อันนี้หลวงพ่อฮกนะจ๊ะพี่600จ้ะพี่จ๋า พระปิดตาพระปิดตาใจเย็นๆนะจ๊ะพี่เดี๋ยวจะหลง นี่จ้ะพี่เป็นพระกิ่งก่อน พระกิ่งนี่ นี่ EP นี้ลดลงมานะจ๊ะพี่600เท่านั้น มีเสียงกิ่งดังนะคะพี่ขาดังกลิ้งกลิ้งนะคะพี่600อันนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ เขาเรียกอะไรสักทีแล้วนะจำผิดจำลืมอ่ะไม่ได้จำผิดนะลืมเนี่ยอันนี้จะลงทองมาอย่างนี้พี่นะ600นะพี่นะนี่600เป็นมาเป็นคู่แบบนี้เลย600นัดลืมจ้ะพี่ จ้ะต่อไปจะไปที่องค์ละ อ่ะองค์นี้ก่อนองค์นี้ก็600เช่นกัน นี่600เช่นกันนี่600เช่นกัน จ้ะพี่600เช่นกันนะจ้าพี่จ๋า600เช่นกันจ้าปิดตานะจ้าพี่เป็นไม้นะจ้าพี่สวยพี่สวยมาก ไปที่องค์ละ700แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่700นะเริ่มที่นี่ก่อนเลยจ้าพี่ แร่บางไผ่พี่นะมีเฟี้ยนสวยๆเลยพิมพ์หมวกแก๊ปหลวงพ่อโมลีนะพี่นะนี่ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋า700บาทนะจ๊ะปิดตาองค์นี้700บาทนะจ๊ะ จ้าพี่หลวงปู่ทวดจ้ะพี่หลวงปู่ทวดนะ นี่จ้ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ700บาทเท่านั้นจ้าพี่700บาท จอบจ้ะพี่จอบหลวงพ่อเงินนะฝึกนะพี่นะจอบเล็กนะพระผ่านการใช้งานมาจนเหลือเท่านี้แล้วจ้ะพี่700บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ จะไปที่องค์ละ900แล้วนะคะพี่ขา นี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่มีขี้เบ้าเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่พี่ชมให้ดีนะเป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะองค์ที่1นะพี่นะ900บาทนะพี่นะชมให้ดีนะนี่สวยไหมล่ะ งามไหมล่ะนี่พี่สวยมาก900บาท เอ๊ะแฟนคลับหลวงปู่ทวดเราหายไปไหนหมดเอ่ย นี่จ้ะพี่จ๋านี่อีกหนึ่งองค์นะนี่มีเม็ดอะไรขึ้นข้างในความเก่าอ่ะพี่เนาะเป็นไข่ๆขึ้นมาเลยนี่ หลังหนังสือนะพี่นะเดี๋ยวขอดูหน่อย นี่จ้ะพี่งดงามมากเลยนะจ๊ะพี่นี่ไม่ควรพลาด900เท่านั้นสามารถลดได้นิดหน่อยนะคะพี่สำหรับ900นะ <coughs> ขออภัยจ้ะ นี่จ้ะพี่มาเป็นชุดเลย ขมาก แล้วก็แก้วสารพัดนึกแล้วก็คำข้าวใน1ชุดนะคะพี่900บาทพระปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นะ3ห่วงนะพี่ เก่าหน่อยนะพี่นะได้ของเก่าบ้านๆมาเลย900จ้ะพี่900จ้าพี่ นี่จ้ะ หุ่นพยนต์เนี่ยพี่เอาไว้สู้รบ เราเป็นนักสู้เราต้องสู้อย่างเดียวถอยไม่ได้เลยหุ่นพยนต์นี่พี่ งามงาม900นะพี่นะสำหรับหุ่นพยนต์นะพี่นะนี่เก่ามากเลยพี่ มีด้ายมงคลยังติดอยู่เลยสีเขียวสีแดงเลยพี่นี่ เก่ามากเลย900จ้าตามด้วยนี่พี่จ๋า พี่ ลงทองนะพี่นะองค์นี้จะลงทองสวยเลยพี่ถึงได้แพงกว่านี่อักขระเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหลวงพ่อน้อยนะพี่นะเป็นราหูนะพี่นะ900นะจ๊ะพี่องค์นี้900นะคะ900บาทจ้ะจ้าพี่มาดูเนื้อเงินกันบ้างนะจ๊ะพี่พี่อย่าลืมนะติดตามนะมี2คลิปนะพี่นะมี2คลิปนะ คลิปมันหลุดไปอะไม่รู้สาเหตุเลยพี่ นี่เนื้อเงินนะคะพี่นี่ เป็นพระ อะไรนะพี่เหมือนพระกิ่งอะพี่แต่เป็นเนื้อเงินนะพี่พี่ชมดูเลย เนื้อเงินนะ พี่ท่านใดชอบนะเป็นเนื้อเงินใต้ฐานเป็นแบบนี้ สวยมากพี่เป็นเนื้อเงินเก่าเดิมๆเลยพี่ จ้ะพี่ต่อเลยนะจ๊ะน้ำเต้าตรงนะพี่นาวัดสุทัศน์นะพี่นะหายากนะนี่เป็นเนื้อเงินนะพี่ ได้มาเดิมๆแบบนี้เลย900จ้ะพี่จ๋า900ตามด้วยพระปกพระปกเล็กมากอะพี่ต้องแบบเนี้ยเดี๋ยวจะเนี่ยเล็กมากเลยเป็นเนื้อเงินเช่นกันนะคะพี่พระปกที่ไหนต้นพระปกนะคะพี่เป็นหลวงปู่โตนะคะพี่ขานี่ หลวงปู่โตนะพี่นะนี่พระปกหลวงปู่โตนะคะพี่900บาทเช่นกันจ้ะพี่เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะเน้นย้ำพี่เลยเป็นเนื้อเงินถ้านัดขายเนื้อเงินไปก็คือเป็นเนื้อเงินค่ะพี่นะพี่เนาะมี2องค์นะองค์ละ900นะพี่จ๋าพี่จ๋ามี2องค์จ้ะมา ชิ้นสุดท้ายของ EP นี้แล้วพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้2อันนะพี่นะวันนี้ลง2คลิปเลยคลิปมันตัด สงสัยมันความจำมันเกินหรืออะไรเนี่ยจ้ะพี่ อันนี้จับกระเช้ามาแบบนี้นะคะพี่ 1,200จ้ะพี่ 1,200สำหรับพี่ท่านใดชอบเขี้ยวเสือนะคะพี่นี่มีจานเต็มเลยนะจ๊ะพี่สวยงามจ้ะพี่ ถือว่าสวยนะพี่นะ 1,200 ตัวโตด้วยนัดย่อยพี่ชม นี่ ตัวโตนะพี่นะจ้ะสำหรับ EP นี้ EP ที่ 243 นะพี่นะ มี 2 คลิปนะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดแจ้งเตือนไปทั้ง 2 คลิปนะคะพี่สำหรับ EP นี้พูดไม่ดีพูดไม่น่ารัก พูดไม่สุภาพ ต้องขออภัยพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ